สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 24-30 เมษายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโอกาส ที่จะได้เจอสิ่งดีๆนะคะ หรือสิ่งที่คุณคาดหวัง ข่าวดี เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของอาชีพการงาน หรือช่วงจังหวะชีวิตช่วงนี้นะคะกำลังดีขึ้นนั่นเอง ในเรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีในเรื่องงาน ข่าวดีจากสิ่งที่คุณนะคะ ค่อยๆประดิษฐ์ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ช่วงนี้ก็เหมาะกับงานที่เป็นสายบริการด้วยนะคะ เรื่องของโรงแรม ร้านอาหาร หรือเรื่องของอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ สายงานการท่องเที่ยว การโรงแรมต่างๆ หรือเรื่องของการพักผ่อนนะคะ เรื่องของท่องเที่ยวธรรมชาติ ช่วงนี้ก็เหมาะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่ หรือมีข่าวดีนะคะ เรื่องของเงินเดือน เรื่องของค่าคอมมิชชั่นเข้ามา บางรายก็เกี่ยวกับข่าวเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงาน หรือเดินทางเพื่อพักผ่อน เก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ มีงานมีเงินมากขึ้นนั่นเอง เรื่องของสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้แข็งแรงสมบูรณ์ บางรายก็ระวังเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของคนโสดก็มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจนะคะ หรือว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ก็จะดึงดูดความรักใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับได้ลาภได้โชคกับคนรักนะคะ หรือบางคู่เกี่ยวกับการมั่นหมายแต่งงาน ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ บางคู่ก็มีเกณฑ์เข้าสังคม หรือว่ามีวันหยุดพักผ่อนร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ